ท้องฟ้าแจ่มใสมื้อนี้เดี๋ยวไปเก็บ Hawthorn berry มา ปิดไฟจ้า บรรจุภัณฑ์เลยเลยจ้าพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า Hawthorn berry honey จ้านี่ดำจ้ะ กาแฟดำใส่แค่น้ำร้อนบ่ได้ใส่อันน้ำตาล เยี่ยม สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนแม่นี่แม่นิดพามาเก็บอันปาก Hawthorn berry จ้าพี่น้อง นี่อยู่ข้างหลังแม่นิดเองจ้ะ นี่ เราแม่นิดสิมาอันพอดี มีพี่พรจ้ะเพิ่นศึกษาเกี่ยวกับอันผลไม้ผักของUK ของเมืองนอกเนาะบัดนี้เพิ่นก็เลยแนะนำให้ฮู้จัก ผลไม้ชนิดนี้คือว่าชื่อว่า Hawthorn berry เราหลังจากที่แม่นิดมาเก็บกับเพิ่นคลิปนั้นแม่นิดก็เลยกลับไปศึกษาจ้ะไป Google แล้วก็ไปเปิดหนังสืออ่านก็เลยได้ข้อมูลมาดี มื้อนี้แม่นิดก็สิมาเก็บไปเฮ็ดอัน Hawthorn honey จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวก่อนอื่นต้องมาเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องลักษณะเขาเป็นจังไดจ้ะ สิได้บ่อันนี้นี่ใบเขาจะเป็นแฉก แฉกห้าแฉกเด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้าใบแฉกห้าแฉก แล้วก็มีหนามจ้ะ จะมีหนามนี่ หนามตรงนี้ เขาจะมีหนามจ้ะ แล้วก็รสชาติคล้ายกับอัน อะโวคาโดกับลูกแพรผสมกันนี่ อร่อยแซ่บเดี๋ยวแม่นิดมื้อนี้แม่นิดสิเก็บไปเฮ็ดอัน Hawthorn honey จ้ะตามมาเก็บนำแม่นิดเลยจ้ะพี่น้องนี่พี่น้อง ป่านี่มีแต่ต้นเตี้ยๆเด้ออันป่าอื่นที่เห็นนั่น ต้นเขาจะสูงเอายากต้องปีนเอา แต่ว่าตรงนี้สบาย ต้นเตี้ย เดี๋ยวจะเก็บไป นี่ ติดใจเลยสิเอาไปเฮ็ด honey Hawthorn honey เอาไว้ ยามชงชา นี่ เอาไว้เวลาเขาชงชาชงหยัง แทนน้ำตาลจ้ะ พูนพี่น้องดก ดกมากพูน แดงไปเมิดเลยนี่ พูดอ่ะ โอ้โห พี่น้อง อุ้ยงามคัก นี่ แดงใจวายอยู่ อุ้ยเบิ่ง พี่ โอ้ยบ่มีใบ ใบเขาร่วงแล้วฤดูใบไม้ร่วงแล้ว ก็ได้เกือบเครื่องกระตาแล้วพี่น้องได้สมมาผ้าควนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวแม่ Nid กลับบ้านเอาไปทำความสะอาดเราแม่ Nid สิพาวิธีทำเด้อพี่น้อง นี่ Hawthorn honey เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการทำอยู่บ้านเลยตามมาบ้านกันจ้าพี่ ถึงบ้านนะจ้าพี่น้องนี่เฮาก็ได้ Hawthorn มานี่ อัน กะละมังหนึ่งจ้าพี่น้องเดี๋ยวแม่ Nid สิพาเฮ็ดอัน Hawthorn honey ได้จ้าพี่น้องอันเครื่อง ของที่ใส่นี่ก็ ง่ายๆแล้วก็บ่เยอะแยะจ้าพี่น้องมาเบิ่งกัน หนึ่งนี่ก็ Hawthorn berry จ้ะ มะนาวเหลืองจ้ะน้ำแล้วก็น้ำผึ้ง จ้ะแล้วก็ กระปุกเปล่าเอาไว้ใส่อัน honey ที่เฮาเฮ็ดแล้ว แล้วก็ล้างจ้ะพี่น้อง พอเราล้างสะอาดแล้ว <coughs> เดี๋ยวเรามาทำการต้ม โดยการตวง 4 แก้วกาแฟเด้อพี่น้อง นี่ เฮาก็ตัก นี่ 4 แก้วกาแฟ แก้วที่ 4 จ้า นี่ น้ำแก้วที่ 1 น้ำแก้วที่ 2 จ้า แล้วก็เปิดไฟจ้า นี่ รอให้มันเดือดจ้าพี่น้อง ได้ที่แล้วจ้าพี่น้อง นี่ เดี๋ยวเฮาเอาไปกรองเอาแต่เนื้อเขาเด้อจ้า จัดการกรองเลยเลยจ้าพี่น้อง นี่ ทำง่ายๆ บ้านๆ จ้ะ นี่ หรือจะแบบนี้ก็ได้ นี่ เอาเนื้อ นี่จ้ะ เฮาก็สิได้แต่เนื้อเข้ามานี่พี่น้อง เข้มข้น นี่ เข้มข้นเลย เปิดไฟอ่อนจ้ะ นี่ แล้วก็เติมน้ำผึ้งจ้ะ ใส่น้ำผึ้งลงไป แล้วเราก็เคี่ยว ถามว่าเป็นหยังคือบ่กินแต่น้ำผึ้งก็ได้ แต่ว่าเฮาเพิ่มวิตามิน เพราะว่าฮอนซอนเบอร์รี่นี่มีวิตามินเยอะแยะ แล้วก็บำรุงหัวใจจ้ะ ดีกับหัวใจ ผู้ใดหัวใจอ่อนแรง หัวใจ <coughs> มีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจเนี่ย กินตัวนี้ ส่งกินกระชาหรือกาแฟก็ได้ คนที่บ่กินน้ำตาลจ้ะ เฮาก็ใส่น้ำผึ้งฮอนซอนลงไป กินกะปรุงก็ใส่ชาหรือกาแฟเด้อพี่น้อง เฮาก็ใส่น้ำผึ้งไป เคี่ยวไฟอ่อนๆ นี่พี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายเติมน้ำมะนาวจ้ะเพราะว่ามะนาวมีเม็ดเท่ากับกองจักหน่อยเนาะ นี่ เพื่อ ยืดอายุเขานำเป็นกันบ่ให้เขาเสียเร็ว นี่จ้ะพี่น้อง แล้วเขาก็เคี่ยวไปเรื่อยๆตามชอบเลยพี่น้อง อยากได้เหนียวปานใดก็ เคี่ยวไปเรื่อยๆไฟอ่อนๆจ้ะ นี่ ปิดไฟจ้ะ เดี๋ยวรอให้เขาเย็นจักหน่อยเดี๋ยวเขาจัง บรรจุใส่ขวดกันเนาะ เสร็จแล้วจัดการเทใส่ ขวดบรรจุภัณฑ์เลยจ้าพี่น้อง เดี๋ยวรอให้เขาเย็นกันเด้อพี่น้องแม่นิดสิมา ชิมให้เบิ่งเดี๋ยวจะชงกาแฟกินจ้ะ เสร็จแล้วจ้า Hawthorn berry honey จ้ะนี่ เสร็จแล้วจ้าพี่น้องนี่เดี๋ยวแม่นิดจะพามาชิม เดี๋ยวมาชิมโดยการกินกับกาแฟ ดำจ้ะ กาแฟดำใส่แค่น้ำร้อนบ่ได้ใส่อันน้ำตาลอหย่างแต่ว่าแม่นิดสิมาปรุงกับอัน น้ำผึ้งฮอ นี่พี่น้องเสร็จแล้วนี่ เดี๋ยวชิมก่อนนะจ๊ะ ชิมให้เบิ่งจ้ะ อร่อยแซ่บ นี่เติมใส่ในกาแฟดำจ้ะ แทนน้ำตาลเด้อพี่น้อง นี่ หรือจะชงกับชาก็ได้หรือจะกินใส่อันขนมปังปิ้งจ้ะถ้าใส่ขนมปังปิ้ง นี่ Hawthorn honey อร่อยแถมมี ประมาณว่า คุณประโยชน์หลายอย่างสรรพคุณหลายอย่างจ้ะมีวิตามินเยอะแยะแล้วก็บำรุงหัวใจจ้ะพี่น้อง ถ้า ใครที่ อยากรู้ละเยอะกว่านี้คือไปอ่านในหนังสือหรือ Google ได้เลยจ้ะนี่ Google ได้เลย Hawthorn จ้ะ Hawthorn berry จ้ะคลิปนี้แม่ Nid ก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ้งติ้งให้แม่ Nid นำเด้อพี่น้องจ้าจะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อเบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญจะเจ็บจะจนเด้อพี่น้องร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปจ้ะพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าตามมาเบิ่งเด้อติดตามแม่ Nid ว่าคลิปหน้าแม่ Nid จะพาเฮ็ดอีหยังเพราะว่าแม่ Nid ยังเหลือ ฮอซอนเต็มเต็มถาด อาจจะมีเมนูหนาเนาะพี่น้องดีต่อสุขภาพจ้ะพี่น้องกินเพื่อสุขภาพบำรุงหัวใจจ้ะพี่น้องวิตามินเยอะแยะจ้ะพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า เยี่ยม